Mission to the Moon Podcast brought to you by.
Devonte Premium Skincare for Men สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ ผ่านมาอีก1ปีนะฮะรวดเร็วจริงๆนะครับปีนี้เป็นปีที่โอ้โหดุเดือดมากๆเลยนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็ ตั้งหน้าตั้งตาเนาะสำหรับปีถัดไปนะฮะว่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างนะครับก็หวังว่าทุกท่าน จะมี เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสำหรับปีหน้านะฮะ โอเควันนี้จะมาชวนคุยเรื่องนึงนะครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่กำลังทบทวนกลยุทธ์ต่างๆในการที่จะทำธุรกิจในปีนี้แล้วก็ดูว่าปีหน้าจะทำอะไรเพิ่มเติมอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของผมเลยเพราะผมติดตามแบรนด์นี้มาตลอดนะฮะก็คือเงินติดล้อนั่นเองนะครับจริงๆต้องบอกว่าเงินติดล้อเนี่ยผมชอบมากอันหนึ่งมาตั้งแต่โฆษณานานมากแล้วของเขาปี 2016 นะฮะ5ปีแล้ว ที่เขาบอกว่า เราไม่อยากให้คุณกลับมาหาเราอีกนะฮะนี่เป็น tagline ของหนังโฆษณานั้นซึ่งมันฟังดูก็แปลกดีเพราะปกติเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ใช่ธุรกิจส่วนใหญ่หรอกทุกธุรกิจอยากได้ลูกค้าที่กลับมาใช้บริการทั้งนั้นนะฮะเรามีลูกค้ามาครั้งหนึ่งแล้วเราก็อยากได้ลูกค้ากลับมาอีกถูกไหมฮะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า โฆษณานั้นของเงินติดล้อนะฮะ บอกว่าเราไม่อยากให้คุณกลับมาอีกนะครับซึ่งฟังตอนแรกดูก็แอบอึ้งอยู่กันนะเพราะว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่อยากให้ลูกค้ากลับมาอีกนะครับผมก็เลยไปย้อนดูหนังโฆษณาอันอื่นของเงินติดล้อเนี่ยก็พบว่า เขามีเรียกว่ามี insight แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะทำให้ แต่ละตัวโฆษณาของเขาเนี่ยยอดวิวเยอะมากนะครับถ้าใครไปดูใน YouTube นะฮะยอดวิวเยอะกว่าหนังโฆษณาปกติเยอะมากนะฮะ อย่างถ้าเรานึกถึงธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถยนต์เนี่ยเราก็คง นึกถึงโฆษณาที่อยากเชิญชวนให้คนมาใช้บริการเยอะๆใช่ไหมฮะแต่สำหรับเงินติดล้อเนี่ย โฆษณาที่ชื่อว่าชีวิตใหม่เนี่ย message ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือคร่าวๆเป็นอย่างนี้5ปีแล้วนะผมหลายท่านอาจจะนึกไม่ออกแล้วแต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้มันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปขอสินเชื่อทะเบียนรถยนต์นะครับ สิ่งที่เป็น voice over คือ เวลาพูดในโฆษณาเนี่ยที่ไม่ได้เป็นคนพูดออกมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า voice over บรรยายนะฮะผู้บรรยายเนี่ย พูด คือประโยคที่ว่าเราอยากให้คุณนั่งนิ่งๆแล้วคิดว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด จากนั้นหาความรู้แล้วลงมือทำ ทำทีละเล็กละน้อยและทำมันให้ดีที่สุด จนกระทั่งถึงวันหนึ่งวันที่คุณเป็นอิสระแล้วก็จบประโยคด้วยประโยคที่ว่า แล้วเมื่อวันนั้นมาถึง เราไม่อยากให้คุณกลับมาหาเราอีกก็คือพูดง่ายๆคือว่า อยากให้เอาเงินเนี้ย ไปต่อยอด ไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วคุณจะได้ไม่ต้องกลับมาขอสินเชื่ออีกแบบนี้ทำนองนั้นนะฮะ แล้วก็มีโฆษณาอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ดังมากนะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะจำอันนี้ได้เพราะว่าไอ้วิชวลมันตื่นเต้นมากนะฮะก็เล่าถึงชายหญิงคู่หนึ่งนะครับเหมือนคล้ายๆกับจะไปตัดสินใจหลอกเงินยืมเงินจากคนรู้จักอะไรแบบนี้นะฮะ จากการที่เห็นเพื่อนมีกระเป๋าราคาแพงตัวเองก็อยากมีบ้าง แล้วก็โดนไล่ออกแทนที่จะเสียใจดีใจเพราะได้เงินชดเชยนะฮะเอาเงินชดเชยไปเที่ยวญี่ปุ่นแทนนะฮะพอกลับมาก็โดนฟ้องจะยึดบ้านก็ไปกู้หนี้นอกระบบในที่สุดก็ไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เจ้าหนี้ก็ตามแล้วก็ตามแบบโหดนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่โฆษณานี้อยากจะสื่อเป็นการเตือนสตินะว่า คนที่ใช้เงินเกินตัว ต้องระวัง นะครับเพราะว่าการใช้เงินเกินตัวเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณใช้เยอะกว่าที่คุณหาได้เนี่ยก็คือใช้เงินเกินตัวทั้งสิ้นเนี่ยมันคือการเอาความสุขระยะสั้นไปแลกกับความทุกข์ระยะยาว แล้วก็ไม่ใช่ความทุกข์ของคุณคนเดียวด้วยมันเป็นความทุกข์ของคุณและคนรอบข้างด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของเราจริงๆนะครับ ถ้าผมย้อนกลับไปดูข้อมูลของเงินติดล้อเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเงินติดล้อเนี่ยมีเจตนารมณ์ของบริษัทก็คือการส่งเสริมแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนนะครับ ไม่ใช่แค่การเข้าถึงบริการทางการเงินแต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นการสนับสนุนให้คนเอาเงินไปต่อยอดชีวิต ต่อยอดชีวิตเนี่ยต่อทำไมต่อเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคตนะฮะซึ่งพวกโฆษณาต่างๆสื่อต่างๆที่ออกมาของเขาเนี่ยก็สะท้อนปรัชญาแล้วก็ความเชื่อนี้ของบริษัทนะครับผมเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหนุ่มนะฮะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบมจ.เงินติดล้อเนี่ยนะฮะตั้งแต่สมัยนู่นแล้วก่อนเขาจะ IPO นะครับ แล้วก็ผมก็เคยได้ฟังคุณหนุ่มสัมภาษณ์ ที่อื่นด้วยนะฮะก็รู้ว่าอันนี้มันเป็นเจตนารมณ์คือเป็นเรื่องที่เขายึดถือจริงๆนะฮะการส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนนะครับ เงินติดล้อนี่ให้ความสำคัญมากกับการแนะนำ ผู้มาขอสินเชื่อ ว่าจะเอาเงินไปต่อยอดยังไงแทนที่จะไปสร้างหนี้ที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ด้วยเจตนารมณ์ที่ต้องการยกระดับชีวิตผู้คนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะส่งออกเรื่องความรู้ทางการเงินเนี่ยนะฮะเข้าไปมอบความรู้ทางการเงินให้กับชุมชนเพื่อต่อสู้ความยากจนนะฮะความยากจน ยังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศมากๆเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับ17ของโลกนะฮะ 93% ของ GDP ถือว่าสูงมากๆเพราะไอ้ประเทศที่อยู่ก่อนหน้าเราเนี่ยที่ลำดับสูงกว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเทศพัฒนาแล้วโครงสร้างหนี้ครัวเรือนของเขาไม่เหมือนกับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนของเรา มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับทุกคนโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ มีความสามารถที่จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ซึ่ง identity ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เงินติดล้อเขาพยายามจะสร้างแล้วก็รักษามาเป็น10ปีแล้วนะครับ จนสามารถก้าวเข้ามาเป็นแนวหน้าของกลุ่มธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถนะฮะ และผมคิดว่านี่เป็นจุดที่สร้างความแตกต่างนะฮะให้กับเงินติดล้อเทียบกับรายอื่นๆนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่า2ปีนี้นะฮะไม่ง่ายเลยสำหรับทุกธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามแล้วก็รวมถึงธุรกิจในอุตสาหกรรมสินเชื่อรถยนต์ด้วยนะครับเงินติดล้อเขาก็มียอดลดลงไปนะในช่วง quarter ที่2ปี2020นะฮะโควิดรอบแรกนะตอนนั้นก็หนักกันอยู่แต่ก็ยังมีความตั้งใจนะฮะที่จะช่วยผู้คนให้ได้มากที่สุดนะครับ ผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยส่งผลกับกลุ่มคนทุกรายได้จริงๆแต่กลุ่มคนที่เป็นรายได้น้อยเนี่ยโดนค่อนข้างจะหนักที่สุดนะครับและกลุ่มคนที่เป็นรายได้น้อยเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าสำคัญของเงินติดล้อด้วยนะครับเรียกว่าสาหัสกว่ากลุ่มคนอื่นๆมากเลยทีเดียว พอสาหัสเรื่องการเงินเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ต้องไปกู้เงินนอกระบบในช่วงโควิด แล้วก็ ที่ต้องไปกู้เงินนอกระบบเพราะว่าไม่ได้มีหลักประกันจะไปขอสินเชื่อจากธนาคารได้การเข้าถึงแหล่งทุนจากธนาคารจึงมีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธ มากกว่านะฮะ ก็ทางเลือกก็จะเหลือน้อยลงนะครับอีกทั้ง จริงๆต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านการพักหนี้ในปี 2020 นะฮะแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องนี้ก็ทำให้เงินติดล้อเป็นเหมือนโอกาสที่ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้จะเข้าถึงบริการทางการเงินที่โปร่งใสนะฮะโดยไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบที่มีความเสี่ยง แล้วก็มีอันตรายจากการถูกเอารัดเอาเปรียบมากกว่าความเสี่ยง ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงนะดอกเบี้ยก็แพงกว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็เวลาถ้ามีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินก็แน่นอนนะฮะ ก็ น่ากลัวมากๆนะครับเงินนอกระบบเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับโควิดเนี่ยนะครับ ผมไปดูผลประกอบการมานะเงินติดล้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจอโควิดเนี่ยนะฮะแต่ว่าปี 2020 เขาก็ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะฮะฟื้นตัวมาได้นะฮะกำไรอยู่ที่ 2,400 ล้านนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแล้วมีปัจจัยโควิดเข้ามาก็ยังถือว่าเติบโตอยู่ได้เรื่อยๆอยู่นะฮะ แล้วก็ปี 2021 เนี่ยผลประกอบการ 9 เดือนแรกก็ดูดีทีเดียวนะครับรายได้จากดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 11% นะฮะแล้วก็เบี้ยประกันวินาศภัยเติบโต 44% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับอีกทั้งในปลายปีนี้เนี่ยนะฮะก็เพิ่งมีข่าวมาว่าเงินติดล้อเนี่ยได้ถูกคัดเลือกเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI Global Small Cap นะครับใครที่เป็นนักลงทุนคงจะคุ้นกับดัชนีนี้อยู่แล้วก็ รวมถึงดัชนีชุด FTSE Mid Cap Index ด้วยนะครับแล้วก็มีลุ้นนะฮะจะเข้า Set 50 ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่า จะได้เข้า Set 50 ไหมนะฮะ ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าเงินติดล้อเนี่ยเขามีกลยุทธ์ในการปรับตัวภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างแข็งแกร่งนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ได้มีโอกาสคุยกับคุณหนุ่มนะฮะเราก็พูดเรื่องการปรับตัวเนี่ยคุณหนุ่มก็บอกว่าจริงเรื่องนึงที่เงินติดล้อให้ความสำคัญมากคือเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยจะทำให้ บริษัทสามารถเข้าใกล้ชีวิตผู้คนได้มากขึ้นนะครับแล้วเขาก็จับทางเรื่องนี้ได้เร็วนะฮะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนึงที่เราพูดถึงกันเยอะมากคือเรื่องของ Data นะครับซึ่งสำหรับ ธุรกิจสินเชื่อทะเบียนรถยนต์อย่างเงินติดล้อเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่เฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมที่แข็งแรงหรือว่าทางปรัชญาในการดำเนินธุรกิจการเอา Data มาใช้ก็สำคัญมากเช่นกันนะครับ Data เนี่ยใช้ตั้งแต่จัดเก็บข้อมูลนะครับจัดเก็บข้อมูลอย่างเดียวไม่พอนะข้อมูลต้องถูกนำมาวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์ว่าพฤติกรรมลูกค้าเป็นยังไงทำไมถึงทำแบบนี้พอเรารู้พฤติกรรมลูกค้ารู้ว่าตัดสินใจเพราะอะไรเนี่ยนะครับลงราย detail แทบจะเป็นรายบุคคลเลยเนี่ยเราก็สามารถหยิบข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาต่อยอดทำให้เกิดนวัตกรรมแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ และในการที่จะเข้าถึงลูกค้าทุกๆวัยเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องทำการเข้าถึงหลายแบบนะฮะเพราะว่าจริงๆการเข้าถึงลูกค้าทุกๆวัยก็เป็นการเพิ่มความเท่าเทียมแล้วก็โอกาสในการเข้าถึง สินเชื่อต่างๆซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของบริษัทด้วยเนี่ยนะฮะเงินติดล้อเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันนะฮะให้บริการผ่านทาง แอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ก็เช่นเดียวกันก็ยังมีนะครับตอบโจทย์กลุ่มคนเช่นกลุ่มที่เป็น digital savvy นะฮะที่คุ้นเคยกับโลกออนไลน์หรือคนที่อาจจะอายุไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แต่ว่า ใช้พวกแอปพลิเคชันถนัดเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาจะได้มีโอกาสใช้บริการพวกนี้เยอะนะครับ แต่ในอีกทางหนึ่ง เขาก็ไม่ได้ลดสาขาลงนะฮะ แต่กลับเพิ่มสาขาขึ้นด้วยนะครับตอนนี้มี 1,260 สาขาแล้วนะครับอนาคตก็จะมีแผนเพิ่มขึ้นอีกด้วยคำถามคือทำไมถึงเพิ่มสาขาเพราะว่า ช่วงนี้เราอาจจะเห็นว่า คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยมักจะลดสาขาซะมากกว่านะครับอย่างที่บอกนะฮะแม้ธุรกิจต้องปรับตัวให้ทันโลกแต่ก็อย่าลืมว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นใครนะครับ ในกรณีของเงินติดล้อเนี่ย จะเป็น range ของลูกค้าที่มีอายุกว้างนะฮะแต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยรวมถึงผู้สูงอายุที่ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับอุปกรณ์ดิจิทัลสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นสาขาเหล่านี้เป็นตัวแทนในการที่จะเข้าถึงกลุ่มคนที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆจังหวัดต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นอีก point นึงนะครับสำหรับธุรกิจที่ผมคิดว่าต้องกลับมาดูจริงๆว่าลูกค้าของเราเป็นใครเขามีความต้องการแบบไหนมีพฤติกรรมยังไงและ service อะไรที่ เหมาะกับเขามากที่สุดนะครับ แน่นอนฮะการปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลเป็นเรื่องสำคัญเราพูดเรื่องนี้ตลอดแต่ก็อย่าลืมความต้องการของกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเงินติดล้อก็ทำได้ดีนะครับ มากเลยในกลุ่มอุตสาหกรรมสินเชื่อประกันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้พูดจากความคิดเห็นของตัวเองนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเงินติดล้อเขาได้รางวัลถึง16รางวัลด้านนวัตกรรมด้านวัฒนธรรมองค์กรด้านแบรนด์ด้านการสื่อสารการตลาดจาก9เวทีชั้นนำทั้งระดับประเทศภูมิภาคและระดับโลกนะครับ ซึ่งก็ทำให้เห็นจริงๆฮะว่าการปรับตัวเข้าสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลของเงินติดล้อเนี่ยได้รับการยอมรับระดับโลกจริงๆนะครับ ในเวทีต่างๆที่ผ่านมามีเวทีหนึ่งที่ได้รางวัลมากที่สุดก็คือเวที Retail Banker International Asia Trailblazer Award 2021 นะฮะก็กวาดมา 5 รางวัลด้านนวัตกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล Best Retail Bank Thailand จากผลงานโดดเด่นด้านการปรับใช้นวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน รางวัล Best App for Customer Experience นะครับ ที่เงินติดล้อเนี่ยได้มีการลงทุนสร้างแอปพลิเคชันจะมียอดดาวน์โหลดและลงทะเบียนใช้จนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 500,000 รายนะฮะ รวมถึงรางวัลอย่าง Best Application of Data Analytics นะครับจากการนำ Data มาปรับเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้บริการนะครับรางวัล Best Use of Machine Learning and Best Advertising Campaign นะครับจากการนำแชทบอทเข้ามาช่วยบริการลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นผ่านทางช่องทาง Facebook Messenger ที่สามารถเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้าได้ถึง 99% เลยทีเดียวนะครับ โดยฝั่งของประกันภัยก็เริ่มมีการเข้าสู่การเป็น InsurTech มากขึ้นนะฮะโดยมีการเปิดตัว Aggregator ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเสนอขายประกันออนไลน์นะครับด้วยเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจให้มากขึ้นนั่นเองทั้งฝั่งของผู้เสนอขายเองและตัวลูกค้าที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับโดยในเวทีอื่นๆเนี่ยรางวัลส่วนมากก็หนีไม่พ้นเรื่องของการนำ Data เข้ามาใช้ในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัล Outstanding Customer Experience in Digital Sales Strategy 2021 นะครับแล้วก็ Best Use of Data Analytics for Customer Experience 2021 จากเวที Digital Customer Experience Award 2021 นะครับโดย The Digital Banker นะครับแล้วก็รางวัล Best in Future Intelligence Thailand 2021 จาก IDC Future Enterprise นะครับแล้วก็รางวัล Best Digital Business Model Initiative / Application in Thailand 2021 จาก The Asian Banker นะครับ รวมถึงยังมีรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับการให้บริการลูกค้าผ่านบัตรติดล้อนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับกลุ่มลูกค้าและ เราได้พูดไปในตอนต้นแล้วด้วยเนี่ยนะฮะยังมี รางวัลที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์โฆษณาเรื่องต่างๆนานาซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะทำโฆษณาได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็สื่อสารข้อความแล้วก็สะท้อนความเป็นจริงของสังคมด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมได้พูดถึงตั้งแต่โฆษณาที่ไม่เหมือนใครจากการแสดงเจตนารมณ์ผ่านประโยคที่ว่าเราไม่อยากให้คุณกลับมาหาเราอีกที่สนับสนุนให้ผู้คนนั้นตระหนักถึงการใช้เงินและนำเงินไปต่อยอดเพื่อที่จะเป็นอิสระจากวงจรหนี้ รวมถึงโฆษณาที่สนับสนุนการไม่กู้ยืมเงินจนเกินตัวกับการทำอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับทำให้ต้องไปอยู่ในวังวนของหนี้ไม่จบไม่สิ้นเนี่ยนะฮะโดยที่วัฒนธรรมและความเชื่อเหล่านี้เนี่ยปลูกฝังอยู่ในทุกๆการวางกลยุทธ์ของเงินติดล้อนะครับตั้งแต่การคัดเลือกพนักงานเข้ามาการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมผ่านคำแนะนำและการให้ความรู้จนมาถึงการขับเคลื่อนองค์กรด้วยนวัตกรรมที่นึกถึงคนเป็นหลักนั่นเองนะครับ ภายในปีนี้หลังจากสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเนี่ยเชื่อว่าเงินติดล้อก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองว่าจะมีกลยุทธ์อะไรออกมา ต่อสู้กับการแข่งขันที่มากขึ้นทั้งจากฝั่งแบงก์และนอนแบงก์นะครับรวมถึงการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เราออกมาได้ดูกันอีกนะครับต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเชื่อว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Devonte Premium Skincare for Men.